มาเด้อจ้ะ มากินส้มตำกับสาวฝรั่ง สมมุติว่า สมมุติว่ามื้อนี้เป็นเจ้าหญิง เมืองอิหยังนอ เมืองลับแล ลับแลว่าซั่น มันสีดำเนาะ เจ้าหญิงมาจากเมืองลับแลนะคะ วันนี้ ในเมืองลับแลของเรามี อันนี้มันคือ อาหารที่พิเศษสุดในเมืองของเรา เมืองมนุษย์เขาจะเรียกว่า หมูยอ แต่ในเมืองของเราเราเรียกว่า เนื้อพิเศษก็แล้วกัน ยังว่าสมมุติ สมมุติ อันนี้เนื้อที่พิเศษมากๆ มนุษย์เขาเรียกว่าฮอทดอก ขำ ที่เมืองของเราเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่มนุษย์เขาเรียกว่า มะละกอ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว พอตื่นมาลืมมองดูโลก เราก็เห็นต้นไม้อันวิเศษอันนี้ มันน่าทึ่งมาก กินได้ทั้งลำจนกระทั่งใบ กินได้ทุกอย่างแม้กระทั่งดอก รสชาติของเขาแล้ว ถ้าท่านได้กินท่านจะรู้ว่าอาหารทิพย์นี้มาจากที่ใด ว่าซั่น อวสานตอนจบ <laughs> แซ่บ